สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ ผมไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ หรือว่าไม่ได้อยู่ที่ภาคเหนือนะครับ แต่ว่าอยู่ที่อุดรธานีนั่นเองครับ กับคาเฟ่ที่ชื่อว่า หลงป่าคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่สายธรรมชาตินะครับ ที่ อยากให้ทุกๆคนได้ ลองมาสัมผัสกับบรรยากาศที่เห็นอยู่เบื้องหน้าตอนนี้นะครับ สวยงามมากๆครับ ขณะนี้เวลาก็เกือบจะบ่ายสองแล้วนะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆครับ ก็คือ มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะครับ มีน้ำตก แล้วก็เปิดไดไอซ์เนี่ยให้กับ สวนตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ซึ่ง มีส่วนที่ เป็น นั่งทานอาหารนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสวนนะครับ ที่เดินถ่ายอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นสวนนะครับ ให้ดูความสวยงามของจุดนี้นะครับ จุด น้ำตก หลงป่าคาเฟ่นะครับ นี่คือความสวยงามความเป็นธรรมชาติของสวนที่จัดตกแต่งไว้นะครับ บริเวณ ข้างๆกับร้านอาหารนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่เป็นร้านอาหาร ส่วนที่เป็น สวน นะครับ ส่วนร้านอาหารก็จะมีโซนที่เป็นห้องแอร์กับโซนที่เป็นด้านนอก เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ให้ชมความงามของสวนป่า สวนของคาเฟ่หลงป่านะครับ หลงป่าคาเฟ่นั่นเองนะครับ ใครที่เป็นสายคาเฟ่นะครับ ต้องไม่พลาดกับคาเฟ่นี้นะครับ หลงป่าคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่สายธรรมชาตินะครับ คุณจะได้สัมผัสกับวิวสวยๆแบบนี้นะครับ ที่ผมเห็น ที่เห็นอยู่ใน วิดีโอตอนนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่ ไม่ได้อยู่ที่ภาคเหนือ นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตอน หลังฝนตกนะครับ แต่นี่คือเวลา ณ ประมาณบ่ายสอง เวลาเกือบบ่ายสองนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีมากครับ เรียกได้ว่าเดินเข้ามาก็หลง แน่นอนนะครับหลงกับความสวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นโซนที่เป็นน้ำตกนะครับถัดจากน้ำตกมาก็จะเป็นแม่น้ำลำธารไหลมาเรื่อยๆนะครับ ไหลมาเรื่อยๆแล้วก็มีสวนตกแต่งประดับอยู่ รายล้อมไปด้วยต้นไม้ต่างๆเขียวขจีนะครับแล้วก็มีการ พ่นดรายไอซ์นะครับแล้วก็พ่นสเปรย์ น้ำนะครับให้มันมีละอองน้ำ จะทำให้บรรยากาศเนี่ยเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้ามองไป ด้านนอกนะครับ ก็จะเห็นส่วนที่เป็นร้านอาหารนะครับ ก็คือร้านอาหารที่สามารถนั่งทานได้โซนด้านนอกนะครับร้านอาหารที่เป็นโซนห้องแอร์นะครับแล้วก็ร้านอาหารที่เป็นโซนด้านนอกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ สวยงามครับถ่ายให้ดูบรรยากาศความสวยงามของสวนนะครับ ลำธารนี้ก็จะมาสิ้นสุดตรง ฝั่งที่เป็นลานจอดรถนะครับของ คาเฟ่นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านนอกก็คือลานจอดรถ ก็มีจุดที่ให้ ถ่ายรูปได้หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็น วิว แม่น้ำลำธารนะครับ สะพาน ชิงช้า ต้นไม้สวนหย่อมนะครับ ทางเดินต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง น้ำตก สวยๆนะครับก็สามารถที่จะเลือกถ่ายรูปได้ตามใจชอบนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามทุกจุดแน่นอนนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงกับคอนเซปต์ของร้าน หลงป่านะครับก็คือเข้ามานี่เดินสวยงามจนหลงป่าแน่นอนครับผม ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวที่ ถ่ายรูปอยู่ หลายท่านด้วยกันนะครับก็พยายามที่จะให้ความเป็นส่วนตัวเนาะเราก็จะถ่ายอยู่ไกลๆนะครับให้เห็นบรรยากาศโดยรวมของร้านนะครับประมาณนี้นะครับ สวยงามมากๆครับผม คาเฟ่ของอุดรธานีนะครับชื่อว่าหลงป่าคาเฟ่นะครับใครที่ เป็นสายคาเฟ่นะครับมีทั้งเครื่องดื่ม พวก ชาเขียว กาแฟ ต่างๆนะครับรวมไปถึงอาหารไม่ว่าจะเป็นพวกอาหาร เป็นมื้อๆนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับลองมาเลือกสรรดูนะครับก็คุณจะได้รับทั้งความอิ่มท้องแล้วก็ ความเขาเรียกว่าอิ่ม ใจสบายตานะครับเพราะว่ามีวิวสวยงามให้นั่งชม ก็ขออนุญาตเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเท่านี้นะครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวที่อุดรธานีหรือ มาผ่านมาที่อุดรธานีก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกับวิวสวยๆนะครับ ที่ร้านคาเฟ่ชื่อว่าหลงป่าคาเฟ่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผม
ที่เดียวอ่ะไม่ใช่ตรงนี้ ที่เดียวตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้